สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า
ทำงานหนักจนตายเนี่ย มัน ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับ ในบ้านเรานะฮะแต่ไปๆมาๆแล้วเนี่ยกลับพบว่ามันก็มีจนได้ฮะเคสที่เกิดการเสียชีวิตขึ้นจากการทำงานหนัก ส่วนเรื่องราวของข่าวที่เกิดขึ้น เนื่องจากมีการทำงานหนักแล้วเสียชีวิต ตรงนั้นเนี่ยทุกคนก็คงได้ ติดตามแล้วก็ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็คงไม่ได้พูดถึงในประเด็นนั้น วันนี้ที่อยากจะหยิบยกมาอยากจะชี้ให้เห็นบางอย่างแค่นั้นเองว่าที่มาที่ไปของการทำงานหนัก มันมีสาเหตุหรือว่ามันมี จุดเริ่มต้น จากอะไรได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนมันก็ไม่พ้นตัวเราด้วยนะครับ อย่าจะโทษองค์กรอย่างเดียวมันก็อาจจะ ดูไม่ถูกต้องมากนักมันก็คือพฤติกรรมของตัวเราด้วยนะครับแต่เดี๋ยวมีข้อมูลบางอย่างครับที่อยากจะให้พวกเราได้ รับทราบไปด้วยกันด้วยก็คือเรื่องของ เขามีการ สำรวจนะฮะว่า เมืองดีกว่าไม่เอาประเทศละเอาเมืองดีกว่าเอาเป็นเมืองเลยเพราะว่า เมืองเนี่ยมันเป็นการบอก หลายอย่างได้ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าเมือง ในโลกใบนี้นะครับเป็นการสำรวจในปี 2021 ว่า เมืองไหนบ้างนะครับในโลกใบนี้ ที่เป็นเมืองที่จัดอันดับว่า มีการทำงานแบบ overwork ความหมายก็คือใช้เวลาทำงานเนี่ย เยอะ เยอะมากนะครับชั่วโมงการทำงานต่อสัปดาห์เยอะมากนะครับ เรามาดูนะครับ 10 อันดับ ที่เป็นเมืองที่ คนทำงานอย่างพวกเราเนี่ย ใช้ชั่วโมงทำงานเยอะที่สุดนะครับ อันดับที่ 1 ฮ่องกงนะครับ นะฮะอันดับที่ 2 สิงคโปร์ อันดับที่ 3 กรุงเทพนะฮะ Bangkok Thailand นะครับ อันที่ 4 บูโนสไอเรสอาร์เจนตินานะครับ อันดับที่ 5 โซล เกาหลีใต้นะครับ กรุงโซลนะครับแล้วก็อันดับที่ 6 โตเกียว Japan นะครับ อันดับที่ 7 ฮูสตันเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะครับ อันดับที่ 8 นะครับ KL ก็คือกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะฮะ อันดับที่ 9 คาลการีนะครับ อัลเบอร์ตาแล้วที่แคนาดานะครับ แล้วก็อันดับที่ 10 ลอนดอน UK ครับ น้อง10 อันดับนี้มันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เมืองหลวงนะครับกลุ่มที่เป็นเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ ที่อยู่ในประเทศนั้นๆก็แน่นอนครับ งานต่างๆก็จะไปกระจุกกันอยู่ที่ เมืองหลวง หรือหัวเมืองใหญ่ในแต่ละประเทศพองานไปกระจุกอยู่ที่นั่น คนทำงานก็จะไปเยอะที่นั่น เมื่อคนทำงานเยอะออฟฟิศต่างๆบริษัทต่างๆทั้งในประเทศต่างประเทศก็ต้องไปเปิดกันที่นั่นนะครับเพื่อทำมาค้าขาย ธุรกิจธุรกรรมการใช้เวลาในการทำงานเพื่อตอบสนองต่อลูกค้าของพวกเขาเนี่ยก็จะต้องมี ทั้งคนทำงานที่มากขึ้นเวลาที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็อย่างที่เรามีประสบการณ์นะอย่างในกรุงเทพเนี่ยเห็นไหมครับเมืองแห่ง24 ชั่วโมงมาแล้วไม่มีการหลับไหลก็ดูสิครับคนทำงานก็จะต้องควง จากการทำงานปกติมี overtime อีกนะฮะทำให้ ชั่วโมงการทำงานเนี่ยมันยาวนานออกไปนะครับ เขาก็เลยบอกว่าด้วยปัญหาของ overwork เนี่ยหรือว่าจำนวนการทำงานที่มันยาวนานนี่แหละ มันเป็นบ่อเกิดถึงปัญหา ที่นำไปสู่การทำงานหนักจนตายนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนทำงานเยอะๆนะครับต่อให้ได้เงินเดือนเยอะ ถามว่าคุ้มไหมกับการเอาเงินตรงนั้นเนี่ย มารักษาตัวเอง มาดูแลตัวเองนะครับในวันที่ล้มป่วยและหนักไปกว่านั้นคือถ้าไม่เสียชีวิต ไปเลยก็คือเจ็บป่วยหนักจนไม่สามารถกลับมาทำงานได้ แล้วจะเอาเงินเดือนจากที่ไหน บริษัทจะเก็บคนป่วยไว้ทำงานต่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมว่า เราก็ควรจะถามตัวเองบ่อยๆนะครับว่า เรากำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าทำงานหนักแล้วมันคือหนทางแห่งความสำเร็จเนี้ย แล้วถ้าเกิดเราเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อไปอ่ะ บริษัทเขาจะดูแลเราจริงไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองเหมือนกันนะครับ มันก็มีโรค อาการอย่างหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าคาโรชิซินโดรมนะฮะซึ่งจริงๆมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นภาวะที่คนทำงานเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาโดนมาเรื่องนี้มาหลายปีแล้วแหละก็คือเกิดจากการที่ทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับโดนกดดันจากองค์กร เพื่อสร้างผลงานทำให้พวกเขาต้องทำงานหนัก แล้วก็ทำให้เกิดอาการ คาโรชิซินโดรมได้นะครับ เป็นภาวะที่เราเรียกว่าทำงานหนักจนตายนะครับในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับผมก็เคยพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือทำงานหนักจนตายส่วนหนึ่งแต่มันมีการที่พนักงาน โดนกดดัน จากการทำงานและถึงขนาดต้องฆ่าตัวตายก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง เปอร์เซ็นต์ของพนักงาน ที่เสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นจากคาโรชิซินโดรมก็ดีหรือว่าจากการฆ่าตัวตายที่มาจากภาวะกดดันเนี่ยก็ถือว่าที่ญี่ปุ่นก็มีปริมาณที่สูงเหมือนกันนะครับแล้วก็ เท่าที่อ่านผ่านๆมาที่เกาหลีใต้นะฮะที่โซลก็สูงเช่นกัน ก็แน่นอนครับในเรื่องของการแข่งขัน ความกดดันในการที่ต้องมีชีวิตอยู่ ความกดดันที่ต้องหารายได้ เพื่อนำไปสู่การเอาไปจุนเจือครอบครัวอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาที่ขับเคลื่อนเราว่าเราจำเป็นต้องยอมจำเป็นต้องฝืน ที่จะต้องทำงานหนักๆก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เข้าใจนะเพราะทุกคนก็น่าจะอยู่ใน สภาวะแบบนี้เหมือนกัน เรามีภาระ การที่เราต้องอดทนทำงานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ บางทีอดทนมากโดนกดดันมาก เราดันไม่มีวิธี ในการบริหารจัดการความเครียดเนี่ยความเครียดเหล่านั้นมันก็สะสมแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เป็นโรคแล้วก็เสียชีวิตได้ในท้ายที่สุดนะครับ เขาเลยบอกว่า เจ้าคาโรชิซินโดรมเนี่ยนะครับ เป็นเกิดขึ้นได้ กับใครก็ได้กับเราทุกคนนะครับ ที่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะฮะ คำว่าทำงานหนักหนักทั้งกายและหนักทั้งใจนะครับ ก็ทั้งสองเด้งเนาะ ถ้าเรามีพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ แสดงว่าเรากำลังมีความเสี่ยง ที่เป็น โรคบ้างานเกินขนาด หรือว่าเสี่ยงที่จะมีอาการคาโรชิซินโดรมนะครับ 1. เสพติดการทำงาน ต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งบางทีบริษัทก็คงไม่ได้บีบว่าเราจะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่ปัญหาอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นรายการก็คือ อาจจะมาจาก นิสัยส่วนตัวของเราที่เราอาจจะมีมุมมองทัศนคติที่ว่าการทำงานหนักเท่ากับความสำเร็จก็ได้นะครับ แล้วก็กดดันตัวเองด้วยการ ให้เวลาทั้งหมดหมดไปกับการทำงานนะครับ อันนี้ก็แสดงเห็นว่าเราอาจจะไม่ได้ work smart นะครับ แล้วก็ไม่มี life balance เหมือนกันนะครับ แล้วก็ บางทีเนี่ย กดดันตัวเองไม่พอดันไปกดดัน พี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องอีกนะครับก็ ตัวเองสุ่มเสี่ยงเป็นคารูชิซินโดรมไม่พอพาคนอื่นก็เป็นไปด้วยนะครับ ประการถัดมาก็คือ วันหยุดไม่เคยหยุดนะครับหอบงานมาทำที่บ้านนะครับ วันป่วยไม่ลาป่วยหรือลาป่วยก็ยังเอางานมาทำนะครับ วันลาพักร้อนมีพักร้อนก็ไม่พักร้อน แล้วก็ไม่ใช้หรือลาก็เอางานไปทำอีก อันนี้ฮะก็อยู่ในสุ่มเสี่ยงเหมือนกันเขามีลาพักร้อนเพื่อให้เราพัก นะครับ งานอาจจะมีบ้างที่ต้องทำเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญแต่ก็ต้องเน้นว่าเมื่อพักร้อน เวลาส่วนใหญ่ของการพักร้อนคือการพักนะครับ แล้วก็ประการที่3เป็นคนเครียดอยู่ตลอดเวลานะครับ ในสมองเนี่ย หายใจหายคอก็มีแต่เรื่องของงานนะครับ ประการถัดมาก็คือมีอาการนอนไม่หลับ บ่อยนะครับ หรือเป็นนิสัยเลยแล้วกันนะครับ หรือนอนได้แต่นอนหลับไม่สนิท อันนี้หนักเลย เพราะว่าร่างกายมันต้องการการพักผ่อน การนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดที่เราไม่ต้องจ่ายนะครับ ที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แค่เรานอนหลับให้ดีเนี่ย ต่อให้งานหนักเนี่ย มันก็ยัง บรรเทาความเครียดไปได้ แต่พอเรามีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยนะครับ ทุกอย่างในร่างกายมันรวนหมดนะฮะ ก็ ไม่มีเวลาให้กับตัวเองและคนในครอบครัวนะครับ เพียงเท่านี้ก็ประเมินตัวเองได้แล้วนะครับ ว่า ถ้าวันนี้ ยังไม่มีปัญหา อาการล้มป่วยยังไม่ค่อยมี แต่ โดนไปแล้วนะครับ ประเมินแล้วโดนไปแล้วเนี่ย หลายข้อนะครับ โดยเฉพาะถ้ามากกว่าครึ่งเนี่ย เตรียมตัวได้เลยครับ ในวันที่เริ่มมีอายุมากขึ้น ร่างกายเริ่มเสื่อมถอย มันมาแน่นอนครับ โรคภัยไข้เจ็บ ที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ความเครียดมันทำให้เกิดหลายโรคนะครับ โรคหัวใจ โรคกระเพาะ ความดันโลหิตต่างๆนะครับ แล้วก็โอ้โห มันเบาหวานเป็นได้หมดนะฮะ ถ้าเราไปดูเนี่ย ต้นเหตุที่มาจากความเครียดมันลามไปถึง หลายโรคนะครับ โรคทางร่างกายผมว่าก็น่ากลัวพออยู่แล้ว แล้วก็โรคทางด้านจิตใจเนี่ย เช่น เบิร์นเอาท์ ซึมเศร้าเงี้ย ผมว่าโอ้โหหนักนะครับ แล้วโดยมากเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้เป็นคารูชิซินโดรมนะครับ แล้ว ซ้ำเติมตัวเองด้วยการที่ ดูแลสุขภาพ ไม่ดี ไม่ออกกำลังกาย กินอาหารไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังขาดเรื่องของการ เป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีต่อกัน ก็คือพูดง่ายๆคือขาดปฏิสัมพันธ์กับคนนะครับ ไม่มี social interaction หรือ social activity เนี่ย เรียบร้อยครับ คุณจะมา หลายคอมโบฮะ หลายโรคนะครับ และที่เห็นบ่อยๆที่คนเริ่มเป็นกันนะครับ อาจจะไม่ถึงขนาดเสียชีวิต แต่ว่าพิสูจน์ทราบได้เลยว่ามันมาจากการทำงานหนักก็คือโรคหัวใจนะครับ เส้นเลือดในสมองแตกนะครับ แล้วก็ภาวะซึมเศร้าที่เห็นกันเยอะมาก ไม่ต้องถึงขนาดไกลถึง ในสังคมทำงานนะครับ แค่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็เป็นซึมเศร้ากันในปริมาณที่เยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ และยังไม่รวมไปถึง ปัญหาอุบัติเหตุที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไร พอเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ร่างกายเราโหมมาหนักนะฮะ เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างไปทำงานก็ได้ เช่นขับรถขับราแล้วก็ชนนะครับ หรือว่า กำลังใช้เครื่องไม้เครื่องมือในที่ทำงานเนี่ย แล้วก็สติสตังค์ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ มือไม้แขนขาเนี่ย มีปัญหาขาดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้ก็อยากจะให้เห็นในมุมมองนี้ด้วยนะครับ ส่วน เราควรจะต้องระมัดระวังอย่างไร ผมว่า จะบอกว่าให้บริษัทเนี่ยเข้ามา จัดการหามาตรการมาช่วยเหลือ ผมว่า ก็มีความเป็นไปได้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้บริษัทหลายที่นะครับเริ่มตื่นตัวในเรื่องของการดูแล สุขภาพจิตสุขภาพใจพนักงานกันมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะเทรนด์ของโลกที่พูดเทรนด์ของโลกของการทำงานเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เยอะนะครับและบริษัทก็มองว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นสำหรับพนักงานก็มีหลายบริษัทกำลังขับเคลื่อนกำลังเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการทำงานที่ flexible มากขึ้น มีนู่นมีนี่มีนั่นเป็นระบบสวัสดิการช่วยเหลือพนักงานยามที่พนักงานเครียดอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ ส่วนของบริษัทก็คือส่วนของบริษัท สุดท้ายมันก็อยู่ในส่วนของเรานะครับยังไงเราก็ต้อง หันมาดูแลตัวเอง ให้ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายอาหารออกกำลังกายนะครับวิธีการรับมือกับความเครียดนะครับวิธีการแก้ปัญหาเมื่อเจอความเครียดนะฮะวิธีการทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขในแต่ละวันบ้างเนี่ยพวกนี้ผมว่าเราหาอ่านกันได้ โดยพูดโดยรวมก็คือว่า ทางแก้ มันก็คือต้องแก้ที่ตัวเราเองนะครับถ้าเราไม่อยากทำงานจนตาย หรือไม่อยากให้งานฆ่าเราเนี่ยเราก็ต้องหาทางรับมือ ด้วยตัวเราเองก่อนงานอาจจะเป็นงานที่ดีก็ได้งานอาจจะเป็นงานที่ท้าทายใช่แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีการหรือมองหาวิธีการที่ดีกว่าในการรับมือกับสิ่งที่เราอยากทำ แล้วมันทำให้เราทำแล้วยังมีสุขภาพดีอยู่ได้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราควรทำมากที่สุดนะครับ อย่าคิดว่ามันคืองานแล้วมันต้อง สำเร็จต้องได้ทุกอย่าง โดยเราไม่ได้แคร์สิ่งที่เราจะต้องสูญเสียไประหว่างทางนะฮะ ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับในส่วนของ เมืองที่ มี work life balance ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เนี่ยผมก็อยากให้บริษัทในไทยนะครับลองไปศึกษาดูกันสักหน่อยว่า ทำไมพวกเขาถึงทำได้นะครับดีที่สุดในโลกนี้ก็คือฟินแลนด์นะฮะแล้วก็นอร์เวย์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับลองไปดูกันหน่อยทำไมเขาถึงทำได้นะครับก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆนะครับเรื่องการเรื่องงานยังไงก็ต้องสุขภาพก็ต้องสำคัญเช่นเดียวกัน
สำหรับพวกเรานะครับพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน